สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามากินทุเรียนพี่น้อง ตาโอ๊ตเดินไปซื้อมาให้กิน เขาขายเป็นกิโลนะพี่น้องกิโลละหกร้อยอยู่หัวหินพี่น้อง อยู่อะไรเลย ทุเรียนร้านน้องคิวพี่น้อง น้องคิว อันนี้สองร้อย สองร้อยบาทมั้ง ใส่แพ็คมาให้อืม ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนพี่น้อง อืม มามาแกกินกันเลยหนิงบอกหนิงบอกแกบอกว่า อันอย่าอย่าเอาอันหนุ่มๆมาเด้อมาสั่นมา อุ้ยเสียงดังวะ มาจ้ะพี่น้อง ปู ปูยาวๆน่ารักน่ารักอือ เอาอันนี้ดีกว่า มาด้วยจ้ากินทุเรียนด้วยกัน แซ่บๆ คือแบบหนิงเอามาถ่ายหลังของเลยพี่น้อง อืม อืม อร่อยหวานมัน อืมลิปสติกติด อร่อย ฟินเวอร์ กินเยอะไม่ได้เด้เดี๋ยวไปดื่มเบียร์ อืม เม็ดใหญ่อยู่นะ อืมแซ่บ เห็นไหม เห็นทุเรียนป่ะ ทุเรียนบางแบบพี่น้อง อืม อันนี้เม็ดนิดเดียว เม็ดนิดเดียวนะ อืม อร่อย กลับไทยไม่ได้ทำอะไรดอกพี่น้องกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน หิวอะไรต้องรีบกินแล้วกลับไปไม่ได้กิน กลับไปกลับไปทำงานหาเงิน เก็บไว้แล้วก็ปีหน้าก็กลับมาอีก วงจรชีวิต ไม่ได้รวยไม่ได้สบายอะไรเด้อพี่น้องเงินที่มากับ เงินจากทำงานน่ะ อืม อร่อยอ่ะ อยากกลับไทยก็ต้องทำงานเก็บเงิน เพราะว่ามาไทยแต่ละปีเนี่ยมันต้องใช้เงินตัวพี่น้อง ซื้อตั๋วเครื่องบินก็สามหมื่นสี่หมื่นอืม อร่อยทุกคน อืมอันทุน มันเยอะ พูดยาวๆกล้องตะแคงว่ะ กล้องนักฟังอีก เม็ดกระสมก็อันพูหน่อยๆเนาะเม็ดหน่อยพูหน่อย แซ่บ มันก็ค่อนข้างจะอันนี้เละอยู่นะแต่มันก็โอเค ไม่เละมาก อืม โอเคเนาะ นี่ก็เก็บไปกิน เวลาหลังตอนนี้อิ่มละ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเราอยากชิมอีกจังหน่อย อืม อิ่มแล้ว เม็ดกริบ กินให้หมด อันนี้ กินให้หมดอันนี้นะ อืม โอ้ยอิ่มพี่น้องเหลือ ไปอีกผู้ยาวยาวๆ โอเคพี่น้อง อิ่มแล้วมีแรงแล้วนะคะ <laughs> นี่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย